ถ้าติดก็ สามหมื่น เอ็ม วันนี้คือไมเคิลคาริกติดเถอะลูกพี่
จ้องคอมนานไม่ต้องกลัวตาแตก แข็งแรงทนทาน ใส่แล้วสบายตา แว่นกรองแสงที่เกมเมอร์ทุกคนเลือกใช้ สั่งซื้อแว่น OPHTUS ได้ที่ลิงก์ด้านล่าง และอย่าลืมใช้ Code เซียนฟีฟ่าเพื่อรับส่วนลดนะครับ
ช่องนี้เวลา stream จะไม่เปิดเพลงจะไม่เปิดเสียงดนตรีนะครับผมเปิดในใจครับ กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรม Team of the Year All Best นะครับผมโอ้โหต้องบอกว่ารอมาเนิ่นนานนะกิจกรรมเดือนนี้มาช้านิดนึงไม่รู้ จี เอ็ม มัวไปทำอะไรอยู่นะครับกิจกรรมนี้ผมเติมไปก่อนรอบแรกนะครับ สี่พัน บาทเพราะว่ามันจะได้ลุ้นเอ่อถ้าเป็นรางวัลผู้จัดการเนี่ยมันจะได้เป็นระดับที่ว่าจะได้ลุ้นกล่องนะครับผมแต่ว่าของในกล่องนี่คือคือมันได้ลุ้น ที วาย แน่ๆแหละอย่างที่ผมเคยบอกอ่ะเดี๋ยวนักเตะ ที วาย แม่งราคาลงหัวภาพอยู่แล้วครับแต่จะได้ไอคอนมาลุ้นกับเขาหรือเปล่าเดี๋ยวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ก๊อกสองเนี่ยก็น่าจะน่าจะมาสุดที่ แปดพัน นะเพราะว่าผมมีงบมา แปดพัน นะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้ผมแลกมาละสี่ร้อยเหรียญนะ สี่พัน บาทไทยถ้วนนะครับผมดอกแรกเอาสองร้อยก่อนแล้วกันนะ ไปเลยครับ โอ้โหไม่มีแบบว่ากราฟิกอะไรให้กูลุ้นเลยเหรออันนี้คือแบบเด้งมาเลยเหรอเราได้ตั๋วมาแปดใช่ปะแต่ว่ารางวัลตั๋วเนี่ยมันมีสิบเพราะฉะนั้นหมุนทั้งหมดไป ของรางวัลมันไม่ได้รับซ้ำอยู่แล้วนะครับมาเลยครับนอมินีนะ โอ้โหมันก็ ก็ฟังดูโอเคนะครับผมฟังดูโอเคนะเราเหลือรางวัลใหญ่อีกสองเพราะฉะนั้นผมว่าน่าจะได้ครับสองอันเนี้ยกดอีกทีนึงน่าจะได้เลยครับรางวัลผู้จัดการเดี๋ยวนะกดรับไปก่อนแล้วกันมารับทั้งหมดดูซิโอ้โหแน่นตับได้ลุ้นไอคอนด้วยเนี่ยแต่ว่าอ๋อมันลุ้นระหว่างไอคอนกับยี่สิบเอ็ด ที วาย ใช่ไหมอืมแล้วก็ได้กล่องมาก็โอเครูปแบบหนึ่งกดหลอกไปหนึ่งทีให้มันฟุ้งแล้วก็มารูปแบบสองกดไป โอ้โห โอ้โห ก็ยังดีที่มันมาสองนะเพราะว่ามันจะได้มันจะได้ครบอันพอดีนะครับผมโอ้โหแต่แบบมันมาน้อยแบบนี้ทุกกิจกรรมจริงนะหลังจากเรากดครั้งที่สองเป็นต้นไปเนี่ยโอ้โหอ่ะหมุนทั้งหมดไป อืมจะจะจะหืมอะไรวะเนี่ย แพ็คนักเตะยี่สิบเอ็ด ที วาย ใช่ไหมผมว่าการ์ดมันดูสวยดีนะชอบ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 อ๋อเราเหลือหมุนอีกหนึ่งทีใช่ไหมไปแถมซะหน่อย บอตกของอากาศอะดูทรงละอ่ากูว่าละ แมงคะมาซะเยอะเชียวโอเคเรารับของรางวัลมาหมดแล้วนะครับสำหรับในก๊อกแรกนะเดี๋ยวไปเปิดของรางวัลในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคตอนนี้เงินก็อย่างที่เห็นครับมีสองแสนล้านนะครับผมไปเปิดการ์ดเงินก่อนเลยไปครับมารัวรัวรวดรวดจวดจวด รวยรวยนะครับผมช่วงเวลาแห่งการให้ความหวังกันนะครับแต่กล่องเท่นะเปิดกล่องก่อนเลยแล้วกันนะครับผมชอบอะไรที่มันเหลี่ยมๆแบบนี้ไหนดูซิข้างในมีอะไรโอ้โหข้างใน อือหือ ขอทีละกล่องแล้วกัน ดูซิว่ากล่องแรก เฮ้ย ยี่สิบเอ็ด ที วาย แท้แล้วก็ ที วาย Nominate ใช่ไหมมันสีมันต่างกันนะแล้วก็ไอคอนเฮ้ยผมว่าเฮ้ยมันได้อยู่นะ มา ขอดีกว่าเดิม โอ้โห อ่าได้อยู่ได้อยู่ ก็ไม่แย่ไม่แย่นะครับผม เปิดแพ็ครอบนี้ไม่ได้เฮไม่ได้อะไรนะ ก็อาจจะไประบายอารมณ์นะครับผมด้วยการตีขึ้นแปดสักสองตัวนะ ไปใบแรกไปก่อนเลยมึง เตะตาสุดละ ยี่สิบเอ็ด ที วาย ยี่สิบเอ็ด ที วาย Nominate Icon นะครับผม ไป จอดำมืด โอ้โห ไม่ใช่ไอคอนเว้ย น่าจะ Nominate ด้วยมั้งเนี่ย โปรตุเกส เอส ที แม่งอันเดซิลวาไอ้เหี้ยเออ โอ้โห โปรตุเกส เอส ที ถ้าเป็นฟีฟ่าพักหลังนี่กูวิ่งแล้วนะเนี่ย โอ้ อันเดซิลวาว่ะ ใบต่อไป ไป ตามๆกันเลยนะ ไอคอน รอบนี้มีคละมาแค่สองนะครับผม ใบนี้ขอสุดคนดูดีกว่า ไหนมีใครสุดเด็ดๆบ้าง ขอที่แบบทำได้ง่ายๆหน่อยนะ ไม่เปลืองแรงไม่เปลืองตัว <laughs> กดลงแล้วโดดลงจากชั้นสอง โอ้เจริญกันแล้วครับทุกคนนะโมสามครั้งครับ เอาจมูกกด เออผมชอบ ผมชอบคำนี้ว่ะ สูตรก็แค่ที่พึ่งทางใจ ดวงล้วนๆ เออใช่ไหม ผมว่าสูตรมันก็ นะ ก็แค่เรื่องงมงายครับ ไป ดวงล้วนๆครับ โอ้โห ฮะ กูว่าแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห แม่งก็จริงอะสูตรก็แค่ที่พึ่งทางใจก็จริงอะดวงล้วนๆก็จริงอะแต่บางทีดวงกูมันก็เหี้ยไปนะเนี่ย เราต้องไม่จมปลักเว้ยเราต้องไปต่อเพราะว่าเบคแฮมมันอาจจะรอเราอยู่แพ็คหน้าก็ได้ถ้าเกิดว่าเรามัวมาเสียเวลามาเสียจงเสียใจเนี่ยเบคแฮมโบกรถกลับบ้านไปก่อนไม่รู้ด้วยแล้วครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไปเลยดีกว่านะแม่งไม่เหลือแล้วดีกว่าไอ้การ์ดไอคอนกูไม่เหลือแล้ว <laughs> แม่งเอ้ยอ่ะใบนี้ก็ได้วะ ไม่ได้เบคแฮมก็ ขอแบบแพงสุดอะแพงสุดในทีวายมีใครเปิดมาเอ้ยกูยังไม่ได้ดูราคาเลยเนี่ย โอ้โห อันเดซิวามาอีกที่กูร้องไห้เลยนะเบอร์สามสามเนี่ยโอ้โหเบอร์สี่เว้ย รามอสอ่าเท่าไหร่ สี่พันสองร้อยแปดสิบ เอ็ม ใช้ได้ใช้ได้อยู่นะแต่ว่าทรงผมอะไรเขายังเหมือนเดิมเลยเนี่ย <laughs> ใบต่อไปเอาเป็นมานอมินีนะครับผม ไป ที วาย แท้ไม่ออกเลยเว้ยวันนี้เนาะ โอ้โหไอ อันเดซิวาสอง โควาซิตสอง กูว่านะวันเนี้ย ดูทรงแล้วกูได้ซื้อเอฟว่ากับคาลิกมาตีขึ้นแปดแน่เลย นะครับผม ไป สี่พัน ออก เอ็ม ซี ชัวร์ เฮ้ย อ่าได้อยู่ได้อยู่พอได้ลุ้นโอ้โหเฮียเบอร์สามปาเลโฮป่ะวะโอ้โห ปลาอะไรไม่มีประโยชน์ไอ้เหี้ยปลาเลโฮนี่แหละไอ้สัตว์ โอ้ชีวิตนะ ดูซึมๆอีกแล้วนะเราอ่ะไป แดกเลอร์ โอซิลอ่ะ โอ้โห ดูแล้วหดหู่อ่ะเออ คนดูยังหดหู่แล้วแล้วคนเติมนี่จะขนาดไหนวะเนี่ยยี่สิบ ที วาย นอมินีดับยี่สิบนะครับ stat สูงสุดนี่คือโอ้ก็อย่างว่าเนาะมันมันก็แค่นอมินีอะเนาะ ไปเถอะ ไอ้เหี้ย กูจะร้องไห้แล้วเนี่ยดวงวันนี้ไปน่าจะเป็น ที วาย ใบสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยที่จะได้ลุ้นไอ้ ที วาย Nominate เนี่ย ไป โอ้โห จบกันนี้เนี่ย สี่พัน บาทได้แต่อะไรไม่รู้เออจริงครับเก้าแปดบวกห้ามาครับโอ้โห เอ็ม ซี วี ที อาร์ กูว่านะ ดวงวันนี้แม่งออก แอล เอช ชัวร์ ไม่ก็ บี โอ อี นี่แหละ อ่ะเดี๋ยวดูซิอันนี้มีอะไรบวกหก นะคงไม่ได้หรอกบวกหกเนี่ย ลุ้นปีก่อนเลยอ่ะวิ่งมา บวกยี่สิบสอง ฮาซา บวกเท่าไหร่ บวกหกไม่ใช่ฮาซาด้วยชาลี่โอ้โหห้าร้อย เอ็ม ถูกเหลือเกิน ข้างในมีอาจารย์ยังด้วยไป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  เหลือเก้าด้วยซัวเรส เท่าไหร่ บวกห้า พันหกร้อย เอ็ม กว่าจะขึ้นหลักพัน เอ็ม ได้แต่ละทีเฮียกูแทบขาดใจแม่งเอ้ย มาใบสุดท้ายแล้วนะครับผมคือมันไม่เหลืออะไรแล้วตอนเนี้ยมาโอ้โหแล้วมีเป็นร้อยใบอ่ะสักหน่อยเผื่อแม่งจะแบบมีรางวัลปลอบใจ นะครับโอ้ พี่ตู้โอ้โหแม่งวันนี้ มากันหมดจริงอ่ะ <laughs> วันนี้มากันหมดจริงอ่ะ นี่คือสภาพของคนเกลือนะครับใช่ครับก็คงต้องตีแล้วแหละคาลงคาลิกแล้วก็เอฟรานะครับผม เพราะว่าการ์ดตอนเนี้ยมันมันไม่เหลืออะไรละปกติ สี่พัน ผมว่าผมก็มีแบบได้ได้หลุดเฮได้อะไรบ้างนะแต่ว่ารอบนี้แม่งได้แค่แบบได้ สี่พัน เอ็ม เนี่ยทุกทีที่แบบโอ้โหทุกครั้งที่เราเล่นกิจกรรมหลังๆมานี่คือมันต้องมีหลักหมื่นแตกอะเฮ้ยรอบนี้ไม่มีเลยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ สี่พัน บาทเราแทบไม่ค่อยได้อะไรเลยครับเรามาหาความสุขใส่ตัวซะหน่อยดีกว่านะครับผมเอฟว่าคนแรกเลยมึง นะ วันนี้โอเค ไปเลยแล้วกันนะ ปาทิตเอฟว่าเอ้ยจริงๆถ้าเราเอาวัตถุดิบราคาถูกเนี่ยมันจะ มันจะเกี่ยวไหมนะ แบบเอ้ยถ้าเอาตัวแพงๆตีมันเหมือนเป็นการให้เกียรติกันนะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตีซะหน่อยกูไม่เกี่ยวหรอกไปสองล้านนี่แหละไปถูกสุดละไปครับเอฟว่าถ้าติดก็ สองหมื่นสี่พัน เอ็ม โอกาสติดแม่งน้อยมากเพราะฉะนั้นไปเลย จะได้ไม่ต้องเจ็บมากนะครับผมแต่ก็จบไปนะ โอเคเรียบร้อย แล้วคือผมชอบอย่างหนึ่งนะเว้ย เอฟว่าแม่งหน้าตาโคตรอมทุกข์เลย <laughs> ทำไมถึงทำตาแกเป็นแบบนั้นว่าตาแบบอดอะไรตาอยากในชีวิตก็ไม่รู้นะครับผมไปแล้วครับตัวแรก หลังจากทำใจอยู่นานไปเลยครับไมเคิลคาริก ปารากีของเรานะครับ ถ้าติดแปดก็ยืนแทนเฟชเชอร์เลยครับผมตัวปิดท้ายเนี่ยมันอาจจะดูไม่คุ้มนะแต่ว่า เอารุ่นใหญ่ซะหน่อยนะเอารุ่นใหญ่มาประกบท้ายซะหน่อยนะครับผมถ้าติดก็ สามหมื่น เอ็ม นะครับผมไปครับ มา อ่า ตัวสุดท้ายถ้าเกิดว่าใครดูอยู่ทาง YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับวันนี้คือ ไม่ได้อะผมว่าผมไม่คุ้มเท่าที่ควรนะครับผมไม่คุ้มเลยแหละนะครับ ไมเคิลคาริก ติดเถอะลูกพี่ วันซวยๆ ซวยไปไหนวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ย กูก็อุตส่าห์โชว์ช่ำเลยโชว์มั่นใจเลยบวกสองติดง่าย กดไปครึ่งหลอดพอไอ้เหี้ยแตกอีกโอ้โหวันนี้วันอะไรวะเนี่ย <laughs> ไหนมีใครพอที่มาเป็นที่รองรับระบายอารมณ์กูได้อีกบ้างคือมันต้องเห็นอะไรดีๆอ่ะอะคาลิกขอเหอะ ติดห้าให้กูก็ยังดีนะให้กูได้เห็นแบบอะไรที่มันแบบดีๆหน่อยวันนี้นะครับกูจะได้มีกำลังใจไปตัดน้าสันติต่อนะครับผมมา ติดให้ดู ให้กูชื่นใจเลย โอเค ค่อยมีกำลังใจใช้ชีวิตต่อไปหน่อยนะครับผมเขามีแต่เล่นกิจกรรมแล้วเงินเพิ่มใช่ไหมไอ้เหี้ยกูเล่นกิจกรรมแล้วเงินลด